สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับช่วงเช้านะครับบ้านโซล่าเซลล์นะครับ 100% แผงโซล่าเซลล์อยู่ฝั่งนู้นนะครับใช้กับชุดบ้านแล้วก็ชุด แยกกับ ตัว โรงรถห้องเก็บของฝั่งนู้นนะครับวันนี้มาดูการใช้งานตอนเช้าเลยนะครับประมาณ 7 โมงนิดๆนะครับเป็นช่วงการใช้งานที่มากๆ ของวันนะครับเพราะว่าทั้งหุงข้าว ทั้งกาต้มน้ำร้อนนะครับตู้เย็นเปิดตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ เข้ามาที่ครัวครับนะครับ2ตัวแรกเลยนะฮะตอนนี้นะครับใช้กาต้มน้ำร้อนอยู่ตัวนี้ประมาณ 600-700 วัตต์นะครับ650 ประมาณนั้นแล้วก็ หุงข้าวที่ 650 วัตต์นะครับ ไฟกระพริบนะแต่จริงๆไม่กระพริบนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมของเลนส์กล้องนะครับมันเหมือนกระพริบนะฮะ พร้อมกันนะฮะตัวนี้เดือดไปแล้วแหละนะครับมันก็ตัดมันก็เดือดนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้ถอดออกเพราะว่าจะถ่ายให้ดูว่าเราใช้งานพร้อมกันนะฮะ ตัวนี้บวกตัวนี้ก็ถ้ามันทำความร้อนด้วยแล้วก็หม้อหุงข้าวด้วยก็ประมาณพันกว่าวัตต์นะครับแล้วก็ มีตรงนี้นะครับ ซักผ้าไปด้วยนะฮะตอนนี้กำลังที่จะเติมน้ำเพิ่งเติมน้ำนะครับ น้ำเพิ่งอันนี้ไปนะครับปั๊มเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ปั๊มอัตโนมัติอีกตัวนะครับนะเป็นแทงน้ำยกสูง 3 เมตรนะฮะตัวนี้ใช้ ของ Samsung ครับแล้วก็เป็นแบบอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับแนะนำเป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับเครื่องซักผ้าตัวนี้ ขนาด 10 กิโลนะถ้าจำไม่ผิดใช่ครับ10 กิโลนะฮะ กินไฟประมาณ 400-500 วัตต์นะครับเป็นแบบ ดิจิทัลอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นแบบอินเวอร์เตอร์คือค่อยๆ speed กินไฟ นะใครที่จะซักผ้านะฮะไม่ต้องใช้ปั๊มอัตโนมัติอีกตัวท่านยกแท้งสูง 3-6 เมตรนะฮะแล้วก็เอาถังน้ำไว้ด้านบนนะครับ ต่อลายมานะครับที่ตัวถังได้เลยนะครับถ้า ในถังมีน้ำก็ยังซักผ้าได้นะครับตัวนี้ อันนี้ซักผ้าด้วยนะครับ มันจะยังไม่กินเต็มกำลังเพราะว่ามันเพิ่งแค่เปิดปั๊มเติมปั๊มข้างในมันนะครับปั๊มตัวเล็กๆเติมลงเติมน้ำเข้าถังเท่านั้นเองนะครับมันจะกินมากตอนมันเริ่มปั่นซักแล้วก็ปั่นแห้งนะครับแต่ก็ไม่เกินเรทนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารันตัวนี้ช่วงปั่นแห้งด้วยนะครับ การต้มน้ำร้อน กับหม้อหุงข้าวพร้อมกันเนี่ยก็ประมาณ 1,600 1,700 วัตต์นะครับบวกตู้เย็นอีกประมาณ 1,800 วัตต์ช่วงที่ตู้เย็นทำความเย็นนะครับไปดูระบบด้านบนกันครับ แผงอยู่ฝั่งนู้นนะครับตามที่บอกนะครับตัวบ้านตอนนี้ต่อ 450 วัตต์โมโนแค่ 2 แผงผมบริหารจัดการเอานะ แล้วก็มีตัว 4 แผงใช้แอร์ในห้องนู้นนะครับแยกกันอยู่แล้วเดินสายลงมาเนี่ยประมาณ 40 กว่าเมตรนะครับใช้ PV เบอร์ 4 นะครับแต่ ความยาวขนาดนี้ก็คือแนะนำเป็นเบอร์ 6 นะฮะเพราะว่าผมมีเบอร์ 4 อยู่ตอนนั้นก็เลยใช้เบอร์ 4 นะฮะแนะนำเป็นเบอร์ 6 ไปเลยนะครับเดินมาที่ตัวบ้าน สายแผงจะเข้าตรงนั้นผมทำท่อไว้ตั้งแต่สร้างบ้านละ ท่อที่เอาสายเข้าไปได้นะฮะ แล้วก็จะขึ้นมาบนบ้านนะครับ มีตู้เย็นนะครับนะตู้เย็นก็รันอยู่ตอนนี้ตู้เย็นรันอยู่เดี๋ยวเรามาดูครับ ตัวระบบมันจะมีตรงนี้เนี่ยครับ600 กว่าวัตต์นะครับเนี่ยโหลดไป 23% นะฮะ600-700 วัตต์นะฮะ ตอนนี้ใช้ทั้งหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนนะตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าพร้อมกันในช่วงเช้าเป็นช่วงที่ เราใช้ไฟมากนะครับและมันผ่านการใช้ไฟของตู้เย็นมาทั้งคืนแต่ว่าตู้เย็นมันไม่ได้กินไฟ มากเท่าไหร่ตู้เย็นแบบอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ 25.1 25.1 นะครับแล้วก็ กระแสจากแผง 2 แอมป์นะฮะแรงดันแผงอนุกรมกันมานะครับกำลังการผลิตไฟมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะ cover กันครับ57 วัตต์ถ้าแปลงเป็นกระแสก็ประมาณ 2 แอมป์นะ นี่ครับ แรงดัน 25 อยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้น กลางคืนเนี่ยคือผมไปนอนอีกห้องหนึ่งนะครับช่วงนี้ผมไปนอนอีกห้องหนึ่งกลางคืนไม่มีการใช้ไฟอะไรเลย นะครับกลางวันก็พัดลมไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่า เราทำงานข้างนอกบ้างแล้วก็ไปเปิดแอร์อีกห้องหนึ่งบ้างนะครับ อันนี้คือระบบที่ให้เห็นกันประจำนะฮะ MPPT นี้ 60 แอมป์นะรับได้ 6 แผงเลย 450 วัตต์มาก็ได้ครับ 6 แผง ถ้า 6 แผงต่ออนุกรม 3 ชุดนะฮะหรือ 3 สตริงนั่นเองแล้วก็มาขนานกัน เข้ามาที่นี่นะครับเรียกว่าการต่อแบบผสมนะครับถ้า 6 แผงเต็มกำลังไปเลย นะครับ 6 แผงเนี่ย ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวนะครับได้สบายๆเลยแล้วก็ขึ้นอยู่กับแบตเราด้วยนะครับตัวนี้ลิเธียม NMC 117 แอมป์ 24 โวลต์ประกอบสำเร็จมาเนี่ย ชุดบ้านสวนตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวใช้ได้เลยนะฮะแต่แนะนำให้ท่านใช้ 4 แผงขึ้นไป นะครับถ้า 6 แผงยิ่งดีแล้วก็ปรับกระแสชาร์จให้อยู่ที่ 25% ความจุพอนะครับ 25-30% นะครับกล่องนี้จะเป็นกล่องเบเกอร์แบตเตอรี่นะครับ 125 แอมป์นะฮะ ต่อเข้าด้านบนนะครับ แล้วก็ผมออกไป 2 เส้นนะครับ ออกไปหาอินเวอร์เตอร์เส้นหนึ่ง แล้วก็ออกไป charger เส้นหนึ่ง ระบบโซลาร์เซลล์บ้านสวน off grid แบบนี้มันใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ ตู้เย็นครับ ตู้เย็นก็ 7.4 คิวนะ ตัวใหญ่เลย นะครับ ไม่ใช่ตู้เย็นเล็กๆนะคะ มีช่องทำน้ำแข็งนะครับ ช่องฟิตจะไม่มีไฟนะ เป็นการลดประหยัดไฟไปในตัวนะครับ บริหารจัดการนะ ถ้าเราใช้เนี่ย ผมใช้แค่ 2 แผงตอนเนี้ย แต่ผมใช้ได้ เราเข้าใจมัน เราบริหารจัดการได้ และเข้าใจว่าช่วงหน้าฝนที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันช่วงลมมรสุมการผลิตไฟได้น้อยลง การใช้งานเราจะได้น้อยลงนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นผมก็เพิ่มแผงหรือว่าสลับแผงเอานะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรมาทุกปี นะครับ เอามาให้ดูกันว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นยังไง บางท่านถามว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยเปิดไว้ตลอดไหม เราต้องเปิดต้องปิดไหมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แบบเนี้ย นะครับอินเวอร์เตอร์ใช้งาน off grid จริงๆ แบบนี้ก็คือออกแบบมาให้ใช้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ อันนี้เหมือนเคสคอมเลยนะครับ ของตัวนี้ 3,000 วัตต์ 24 โวลต์ครับ สเปคอยู่ตรงนี้ 3,000 วัตต์ 24 โวลต์นะฮะ pure sine wave อยู่แล้วนะครับ อันนี้คืออินเวอร์เตอร์ที่ใช้งานจริงๆนะฮะ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์พกพา อินเวอร์เตอร์พกพาติดรถติดอะไรไปนะครับ คือติดใน solar home ในบ้านสวนคือใช้งาน run ตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยประมาณ 2 ปีหน่อยๆ เขาก็จะเริ่มมีปัญหานะครับ บางคนบอกว่าใช้โซล่าเซลล์ไม่ต้องเสียค่าไฟ นะครับ ใช้ได้เป็น 10-10 ปีนะครับ เราต้องดูว่าโซล่าเซลล์ของท่านคือระบบอะไร แต่แน่นอนไม่ใช่ระบบ off grid เพราะระบบ off grid มีอุปกรณ์หลายตัวนะครับ มันไม่ใช่แค่แผงโซลาร์เซลล์กับอินเวอร์เตอร์เหมือน on grid นะครับ มีตัว charger เนี่ย ถ้าปิดไม่ให้แมลงเข้านะครับ ตรงนี้จะมี ตรงพัดลมระบายอากาศ ผมเอาตะแกรงปิดอีกที ไม่ให้จิ้งจกเข้าได้นะครับ เราใช้ได้จนเปลี่ยนระบบได้เลยนะฮะ เนี่ยครับใช้ได้นานนะครับตัว charger และถ้าเราไม่ชาร์จเกินกำลังนะครับ แรงดันมันเกินใช้งานมันจนหนักหน่วงนะฮะ ก็จะใช้ได้นานนะฮะ ลงมาที่อินเวอร์เตอร์ประมาณที่เจอมา 2 ปีหน่อยๆ ก็จะเริ่มมีปัญหาอาจจะไม่ได้เสียเลย ก็คือพัดลมระบายอากาศฝืดนะครับ เนื่องจากมีฝุ่นเข้าไปเกาะด้านในมาก เราส่งซ่อมส่ง service ครับ งานติดตั้งผมมีการส่งซ่อมส่ง service นะฮะ มีบริการดูแลหลังการขายให้อยู่แล้วนะครับ ถึงจะหมดประกันแล้วเราก็ดูแลให้ แต่ลูกค้าต้องจ่ายค่า service ทั้งหมดเองนะฮะ มันต้องดูแล ไปเรื่อยๆ อุปกรณ์ แบตเตอรี่เนี่ย ตัวนี้ 2,000 รอบ ถ้าดึงที่ 70% 2,000 รอบ ท่านคิดเอา 2,000 หาร 1 ปี 365 วันประมาณนั้นพี่นะครับ แต่ว่าเวลาคิดเนี่ย 3-5 ปีก็ดีแล้วนะฮะ ตัวลิเธียม NMC นะครับ มันไม่ใช่แบตเตอรี่รถยนต์นะพี่นะครับ ตัวนี้มันคนละเรื่องกันนะครับ บางท่านยังใช้แบตเตอรี่รถยนต์อยู่ ขึ้นอยู่กับระบบเราใหญ่แค่ไหน เราต้องการระบบแน่นแค่ไหนนะครับ ที่มันใช้ได้จริงไม่มีปัญหาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็อาจจะเลือกเป็นทีมติดตั้งเลย ถ้าเราไม่ได้เข้าใจระบบ ถ้าเราอยากแบบให้ติดตั้งเลยเนี่ยเราใช้ไฟอย่างเดียวนะ มีบริการมี service อย่างเงี้ยเราก็เลือกเป็นงานติดตั้งไปนะฮะ โอเคครับผมนะครับ ช่วงเช้าวันนี้นะฮะต้องขอตัวไปจิบกาแฟก่อนเอามาฝากกันการใช้งานโซลาร์เซลล์ off grid จริงๆนะครับ แล้วก็การดึงใช้งานร่วมกันทั้งหมดนะครับอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์นะฮะดึงได้ถึงประมาณ 2,500 วัตต์นะฮะพร้อมๆกันนะ แต่แบตเราต้องได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปดึง 3,000 วัตต์เลยไม่ใช่ แต่ที่ผมใช้จริงๆ ผมไม่ดึงขนาดนั้นนะครับ 3,000 วัตต์ตั้งไว้สัก 2,200 วัตต์ประมาณนั้นนะครับ ยิ่งเราใช้งานอินเวอร์เตอร์หนักๆนะครับ มันจะโทรมไวนะครับ มันจะโทรมไวนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ งานติดตั้งติดต่อ Facebook Fanpage ครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน ใต้คลิปมีรายละเอียดนะครับ และตู้เย็นที่ซื้อมาใช้ในงานโซล่าเซลล์นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นดิจิทัลอินเวอร์เตอร์นะฮะ เลือกแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ใครที่กำลังซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะเตรียมใช้บ้านในส่วนโซล่าเซลล์นะฮะ ทั้งตู้เย็นเครื่องซักผ้าที่ผมใช้อยู่นะฮะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เลือกใช้แบบไหนลองดูที่คอมเมนต์ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ